สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาลงแรงหนึ่งสี่นะครับ ผมไม่เคยเล่นเลยนะ ไม่รู้จะเล่นโง่หรือเปล่าก็ ไปดูนะครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
ตอนนี้ก็
สู้อย่างมีสไตล์
ได้มาในตัวเกมนะครับ ตอนนี้หาเมืองลง ผมจะทำไง ตอนนี้นะครับ จะลงไหนดีวะเอาครับนี้ผมเลือกลงที่ ริมเขื่อนนะครับ ที่ประจำการของผมเอง มาครับ ไม่มีคนดูกับผมเลยครับ มีแต่คนกลัวผมครับ ไม่มีคนลงเล่นกับผมเลย เดี๋ยวได้สกามา กระเป๋าสอง เปลี่ยนเมืองเล่นก่อน ตัดตอนไปเจอคนเลยนะกันนะครับนานเนี่ย มาครับตอนนี้ผมก็ได้ เจอคนแล้ว ศัตรูอยู่ด้านหน้า เฮ้ย โดนไหม รั่ว กลับมาครับพี่ครับ ผม ยกอ่ะ
Team Wipeout.
มีตัวซ้อน เรียบร้อยครับ หมด ไม่รู้จะมีเพื่อนอีกไหม
Double kill.
เก็บของ มันได้ลูกซองแล้วหาคนกันต่อ คนรวดเร็วมากเลย มาครับ ตอนนี้ผมก็โดนยิงนะครับ คนอยู่ด้านหน้าครับ บนฟ้านะ โดนด้าเรียบร้อยครับ
Triple kill.
หาคนกันต่อตอนนี้ ได้มาสามอีลิม คน ลดเร็วมากเลยครับ ผม ยังไม่ได้ยิงเยอะเลย คนลด เหลือสิบเอ็ดคนอะ ไม่มีคนอีกไต้บอด อยู่ไหนวะ โอ้มันป้อมไม่มีว่ะอยู่ไหนวะ อ๋อนั่นไงวิ่งอยู่ เอ๊ะ โดน โอ้โหไม่ตายเฮียสกิลเฮียนะ ไม่ตายครับต้องดันนะเก็บ เอ๊ะ เรียบร้อย สี่เป็น
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว ฉันกำลังถูกล่า
ตอนนี้ มีคนมา ยิงไม่โดน โดนไหมนะ ไม่มีตัวโดนไว้ หาส่วนไม่เจอว่ะไม่มีว่ะ ดาว สวย ดาวหนึ่งครับ
Dominating.
เฮ้ย มันอยู่ไหนวะ ไม่เห็นวะ ไม่มีตัวบนมา เม็ดหนึ่งเขาเจ็บเลยไปตีด้านบนก่อนดีกว่า ด้านล่างปล่อยมันไป เอาแล้ว ตั้งไว้แล้ว โคตรเจ็บเลยอะหล่นอะ โอ้ยยิงไม่โดนนี้โอ้ยเย้ยพลาด โอ้ยเย้ยโดนได้ไงวะไอ้สัสยิงไม่โดนเลย โง่เลยเนี่ย